tôi vật đi hết đột nhiên tôi sẽ chơi ăn aoi một ha hà nội đúng mới ở lốt

รหัสผมสไม่แหดฟรีนะไม่เต็มสักบาทแล้วจะกินได้มาไงนี่ก็จะกินรับ สุปอีกแล้วสัตว์เองหมวดธรรมดาก็เจอเชี่ยรมแรงก็เจอซุปเปอร์มวยหัวออแมน ใครเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับถึงวันซับเมื่อไหร่มีของแจก่นอน เกฟเนอร์ที่เล่นไม่ถ้าถึกจิบมาเลยถ้าใครเล่นเป็นมันจะเล่น,นได้ตากั 你妈的，真踢！

Mm-hmm. <laughs> <laughs> oh, my おい、oh <boy. S 2> <laughs>

<laughs> really. An ally has been defeated. Yeah. <laughs> Ugh. <laughs> 没看错啊，还是底续，好吧。

เหมือนกูลงแรงอะโคตรนานเลยสั์แนวทางการออกของก็ดูแล้วกันนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะฮะเก็บไว้ดูแล้วกันอันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดนเลให้ด้วยนะครับ